ปัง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 ดังๆคือเถาพอเรา บรรยากาศตลาดโอ้ยได้ยินเสียงพิณแล้ว ม่วนๆนะจักหน่อย ม่วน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 นำกันพี่น้องครับไล่เสืองไล่แห่ ปาดปวดโผกล้องกุ้งครับกุ้งฝอยกองละ20 บาทไหม เบิ่งลูกค้าเพิ่นกำลัง หยาดกำลังแย่งกันพุ่นนะ แอดมินบ่ได้หยาดนำหมู่แต่ว่าได้มาก่อนหมู่แล้ว <laughs> กองบักใหญ่นะเพิ่นยุ่มใส่ยุ่มใส่เลย เปล่าให้มันเบิดเราอะ แอดมินได้มา พอได้ตำครับมันยังสดเด้อพี่น้องแต่ว่า มันก็ตุยไปนำแน่ล่ะมันแหย่กัน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ เช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศคือเก่าครับเบิ่งบรรยากาศอาหารการกิน เบิ่งบรรยากาศตลาดยามเช้าๆครับ ปลาช่อนปลาดุก
มีปลาค่ะมีปลาดุกปลาคอ
ปลาช่อนปลาดุกมีหวก เพิ่นบีบขี้ใส่ขี้ให้แล้ว โอ้มื้อนี้คนขึ้นหลายนะ ป่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันข้างในครับไปหารอเบิ่งอาหารตามฤดูกาล อาหารตามฤดูกาลช่วงนี้จะเป็นเห็ดเด้อพี่น้องครับ เป็นเห็ดเป็น กบไปซั่นล่ะพี่น้องไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำกันครับ ฝั่งนี้จะเป็นร้านขายพวก ปลาดุกปลานิลไปซั่นนะพี่น้องครับเพิ่นมีทั้งตัวสดตัวเผานะครับตลาดนี้ถือว่า อุดมสมบูรณ์พวกปูปลาหน้าน้ำนี่หลายแห่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งซอยปูนพุ่นครับเดี๋ยวผมพาเข้าซอยทางนี้ครับมื้อนี้ <laughs> อ๋อมีแต่ภูใหญ่ๆแท้ทุเรียนเพิ่น ผลไม้ตามฤดูกาล ไปหาเลาะเบิ่งซอยพี่ก่อนครับว่ามีหยังแหน่บุมื้อนี้ ทีแรกแอดมินว่าจะบ่มาดอก แต่ว่าก็อดใจบ่ได้ครับตลาดนี้เพราะว่ามันเป็นตลาดของตำบลที่แอดมินอยู่นะครับอยู่ใกล้ๆบ้าน เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งจักหน่อย เบิ่งบรรยากาศครับแต่ว่าอู้คนหลายแห่งเด้อแม่พุ่นนะ มันเพิ่นขายหยังซื้อกันซื้อหยังขายหยังกันบุแหน่ทาง นี้จะเป็นแมงกุดจี จักเพิ่นเอิ้นกุจีหยังบุ
เดียวเศร้าเดียว
แมงขี้นูนบ่ครับ <laughs> แมงกุจีเจ้าเดียวเจ้าเดียว ของกินบ้านเฮาทางนี้หมากปาล์มเพิ่นเอาไว้อ้อยไฟเด้อครับ เพิ่นทุบให้แล้ว ทุบแล้วเอาไว้อ้อยไฟอู้บรรยากาศมื้อนี้ครับ คึกคักคือเก่าตลาดบ้านเฮาช่วงนี้ก็ถือว่าคึกคักอยู่ครับ อาหารตามฤดูกาลเฮาไปเลาะเบิ่ง อิหยังดุมีผักน้ำหัวน้ำสวนบักแข้งบักเขือ บักหอย ผักนางกลางหญ้าฝนตกมาปงยอดสนั่นครับเก็บมาขาย ทางนี้เพิ่นได้หอยจุบ บักหอยจุบบักหอยหอม หอยหอมบนเพิ่นเอาแล้วพี่น้อง
ตาไปใส่แล้วไข่แตกเบิดแล้ว
อิหยังล่ะไข่คือแตก
จะแม่นทอดเทื่อหลายเนาะ
ปลาร้า
กูละว่ากะตาผู้หามึงเลย
ตาเอื่อยกูนี่ตัวตี
บักนาดอีหยังคือเป็นตาแนวนี้แม่
มันซื้อนักกระดอก
ของบ้านเฮาบ่ แม่นบ่ครับ
เออสายน้ำผึ้งเนี่ยนี่
เออแปลกๆเนาะผมบ่เคยเห็นนะ
เอาไปซิมลองเบิ่ง
มันเป็นตาเนี่ยเพิ่นขายหน่วยจังได๋ล่ะ
บางทีมันสิยั่นต้มแกงมา
หนีมื้อนี้ก็สิหนี
บ่ทำบ่ได้ลืมมาสั่น
ถาดบ่ไหวเด้อไว้ไข่
ทำบ่ได้ลืมหน้าลืมหลังมาสั่น
กินบ่ทนแน่เนาะได้ล่ะ เอาไปให้สารวัตร
หาเลาะเบิ่งครับโอ้ยเฮ็ดก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะแม่เนาะเดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งทางพี่
ไข่เทื่อละถาดเนาะ
ฝนตกดีอยู่ครับบ้านเฮาแต่ว่าเฮ็ด ตามฤดูกาลมันนะมันก็ออกแหน่บ่ออกแหน่ อ๋อทางนี้บักม่วงใหญ่ บักม่วงอีหยังมันหน่วยใหญ่แท้นั้น พันธุ์อีหยังก็ครับ
แอปเปิ้ลจ้า
โอ้โห มันคือหน่วยใหญ่เถอะ ลูกเป็นกิโลเลย อ๋อมันคล้ายๆแอปเปิลอีหลีเนาะ มันคล้ายๆกับแอปเปิลอีหลีครับเนี่ย สีสันมันคล้ายๆบักแอปเปิลเลยเพิ่นว่าบักม่วงแอปเปิล ช่วงนี้ก็จะ แปลกๆตาจังหน่อยครับเพราะว่ามันกลางร่มกลาง ห่านกันฟงกันฝนกัน ปลาบูปลาขาวปลา หยังบุ หลายๆปลาครับปลากระสูบหน่อยโอ้แอดมินก็ลงซื้อมันเป็นปลาจากธรรมชาติครับเป็นปลาเขื่อนปลา ห้วยปลาห้องนี่แหละ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูปลาวางไข่มันก็ขึ้นไปน้ำห้วยน้ำห้องน้ำซอกน้ำแจหน่อยๆนะครับทงไฮ่ทงนา จับมาขายกัน ฐานนี้แม่กระตาเนาะ
ได้ยังจ้ะ
จักเพิ่นได้ยังกันแน่ครับเหี่ยวอ่อนตอนแอนแตนสวัสดีครับ สวัสดีครับ เหี่ยวอ่อนตอนแอนแตนอยู่แล้วมื้อนี้ครับไปลองเบิ่งน้ำกันครับ คนหลายแรงหน่อยไปแบบเรียวๆเนี่ยละโลด คนหลายแต่ว่าของขายก็เป็นของพื้นบ้านนะครับส่วนใหญ่เราจะเป็นผักนั่งอ่างหญ้าช่วงนี้ ที่เพิ่นหามาจากหัวจากสวน บางหม่องก็ซองบ่ได้เด้อพี่น้องครับคนหลายไหม จักเพิ่นขายหยังล่ะเนี่ย มันมีเพลงครับขออนุญาต ผ่านมุมนี้ไปก่อน โอ้มีหอนแมงเม่า นี่ แมงเม่าแมงเม่าฝนตกแห้งแมงเม่าออก เพิ่นขัวมาพร้อม
20 บาท
20 บาทกองโจโกเลย เพิ่นขัวมาให้นำครับแมงเม่า บ้านพี่น้องได้กินบ่ บ้านพี่น้องกินบ่ครับแมงเม่า เพิ่นเป็นหยังบุเนี่ยนะ หน่อไม้สดเพิ่นจักให้แล้ว
บัวแดงนี่ แกงหน่อไม้
โอ้เอาเข้ากันเลยเนาะครับเนาะบัวน้อยก็ไปหน่อไม้นะครับ
ไม่ได้เดินอะไรอีหยัง
แกงแล้วก็เอาบัวหยุมเลย บัวแดงหน่อย กินกับแกงหน่อไม้ครับเข้ากันคักเลย โอ้พวกเป็นพวกเห็ดพวกอันนี้บ่ค่อยเห็นนะครับ ป๊าดมาเบิ่งหานแม่น้อมบัดนี้ เราได้ปลาอิหยังนี่คือตัวใหญ่แท้ อุ้ยตัวบักใหญ่เลยครับ <laughs> ปลาอะไรเนี่ย มันคล้ายๆปลาบึกครับแต่มันก็บ่แม่นปลาบึกมันน่าจะเป็น ปลาเทโพปลาปึง ปลาปึงปลาตองไก่ใหญ่ปลาตองไก่ปลากดปลา อีกำอีตูพุ่นนะ กดขังก็มีเด้อครับมันจะมีกดเหลืองกับกดขัง กดหม้อก็มีครับตัวดำๆห่านแม่น้อมห่านของปลาปลาแม่น้ำโขง มื้อนี้บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ คึกคักอยู่เด้อพี่น้องครับพู้นพุ่นนะ บรรยากาศคนหลายอยู่ครับ ถือว่าคนหลายอยู่แต่ว่าของป่าอาหารตามฤดูกาลนี่จะบ่ค่อยหลายแหม เท่าที่แอดมินเบิ่งก็ จะเป็นปลานี่นะครับหลายช่วงนี้
ปลาถุงหลาย
พักช่วงฤดู ฝนแล้งๆแหน่จักหน่อยฝนตกดูครับช่วงนี้เห็ดป่าก็เริ่มห่างหายไป นี่แหละนี่มีอยู่เห็ดเผาะครับเห็ดเผาะนี่มัน ตายโตเห็ดเผาะบ้านเฮา เพาะหยังบุ
เห็ดเพาะค่ะ
เพาะหนังบ่ครับเนี่ย
เพาะฝ้ายเพาะหนังมันปน
โอ้มันปนกัน <laughs> เพิ่นขายโลจังไดเห็ดรวม
อ้าว
พี่พ่อเอาเห็ดเพาะบ่พ่อ
เดี๋ยว แค่แน่หรอกแค่แน่หรอก
250 บาท
ใหญ่เจ้าดันย่างก็บ่ได้
เห็ดเพาะหนังบ่
ห้องน้ำ
เพาะ มีอยู่เด้อครับใครอยากได้เห็ดเพาะพี่ตัวรวมมัน รวมขายเท่าใด
มา
โลละ100เห็ดรวมแม่
บ่ได้มาตลาดได้คู่มือ
ตอนนั้นหนัง 250
ขายแทนเรา
ถ้าเห็ดรวมเพิ่นโลละ100 บาทเด้อครับนะ โอ้พอซื้อครับช่วงนี้ คันว่ากุ้งแม่น้ำโขงครับตัวนี้ กองใหญ่ๆกองละ20 บาท กองละ20เด้อครับในกุ้งโขงใช่ไหม เดี๋ยวแอดมินสิมาซื้ออยู่ ซื้อไปขั่วบ่
พอมันคืองาม
งามงามครับโลละ100เท่านั้นอ่อนๆเลย
โลละ100
แอดมินว่าจะซื้อหยังน้อมากิน
นางบ่สูดอก
นางเบิดสุดดอก
มันมีผล
เหลือแต่ฝ่ายละ เอาอันอีพ่ออันกุ้งหลายปานใดนี่พ่อ
เอออ่อนแล้วเว้ยมันออกใหม่หมอนี่
กุ้งจักบาทครับ
กุ้งเศร้าครับพูดแล้วเศร้า
เอาพูดเนื่องสัน สิซื้อมาขัว โอ้ย
เอาเองข่อยสิลุ่มได้บ่ข่อยไปให้
โอ้ย อีแม่เอาบ่
มาจะยกมาข่อยสิเอาให้
เอาอีแม่เราสิเอาเขาก่อน
เอา กล้องแล้วก็เอาไปนั่นข่อย
กองละเศร้าครับกองละเศร้า
ข่อยบ่เห็น
มื้อนี้แม่น้อมคือบ่มาเนาะมื้อนี้
อยู่เฮือน
พักผ่อนบ่ครับ หรือ
รูดบัตรน่ะนะ
โอ้ เอาใส่ผมรถแม่หยุมรถมือหยุมรถครับ คันบ่ย้านเปื้อน ขอบคุณหลายๆครับ20 บาทเมื่อขัวโอ้จะแม่นหลายๆปกติมันก็ต้อง40 50แล้วครับรุ่นนี้ กุ้งมันขึ้น
ข้าวมันเบิดมันเบิด
เปล่ามันเบิด กุ้งมันขึ้นหลายช่วงนี้กุ้งโค้ง
ขึ้นหลาย
น้ำกำลังแห้งทั้งโค้ง โอ้ยขอบคุณหลายๆครับเนี่ย ผมจ่ายเงินครับ เอามาขัวตำมือ
หัวจังตำ
แม่นครับขัวตำ
นี่ละ30ครับ
20 บาทเท่านั้นได้ไหม20 บาทครับ
กุ้ง20 บาท20 บาท
ของบางใหญ่นั่น เพิ่นยุ้มเองเด้
80ครับ
ขอบคุณครับ
20 บาทครับ
20 บาทกองบางใหญ่พี่น้องคนนะ
เมื่อโหลด
แน่แน่เนี่ย ฮะ ปาดปวดโผกล้องกุ้งครับกุ้งไฟกองละ20 บาทไหม เบิ่งลูกค้าเพิ่นกำลัง ญาติกำลังแย่งกันพุ่นนะ แอดมินบ่ได้ญาติน้ำหมูแต่ว่าได้มาก่อนหมู่แล้ว <laughs> กองบักใหญ่นะเพิ่นยุ่มใส่ยุ่มใส่เลย
หลายฝ่ามันเบิด
เปล่าให้มันเบิดแล้วอะ แอดมินได้มา
เอาไงบ่ค่อย
พอได้ตำครับมันยังสดเด้อพี่น้องแต่ว่า มันก็ตุยไปน้ำแน่ล่ะมันแหย่กัน
บ่ได้ว่าออกไปซื้อเลย
โพดโพ โอ้เห็ดปวกเพิ่นก็มีตัวนี้
เดี๋ยวไม่ใหญ่เดี๋ยว
เห็ดปวกก็มีอยู่ มีถุงหนึ่งครับเห็ดปวก
เฮ็ดปวกจักบาท
เฮ็ดพวก350ไม่ใหญ่ยุบอร่อยไม่ใหญ่ยุบ
เห็ดปวก350ยุบอร่อยบ่ <laughs> ว่าแม่เพิ่นว่ากุ้ง <laughs> เห็ดปวก350 บาทครับ1 กิโล เกือบกิโลบ่ถึงโลปานใดเอ้าอุ้ยลูกค้าหันแม่น้อมครับปวดโพอาญะคือเก่า ปาด ชูชีคืออันใหญ่แท้มื้อนี้ <laughs> ชูชีทุเรียน
ของแท้ของแท้เอามันไปต้องเขาก่อน
ไปทางไหนครับบ่ได้ไปมาเลี้ยวพากันไปบางหัน
โอ้เขาผัก
เขาผักนี่บ่ผักไงนี่ขยัน
ทำยอดทำยอด
ทำยอดโหดโพโอ้ยเพิ่นแก้เนื้อให้แล้ว
ซูชินาทุเรียน
ชูชีหน้าทุเรียนโหดโหดครับร้านนี้ มาได้ตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์บรรหัวหน้าครับโพดโพ ชูชีหน้าทุเรียน โอ้ยแก้เนื้อแล้วแฮงเป็น ตากัดมุมได้เว้ย เจ้าของร้านบ่เผลอบ่เหรอ <laughs> เจ้าของร้านบ่เผลอบ่จะเข้า <laughs>
ผมเพิ่งเอาไปกินได้ตัว
หันมาสิงับจะค่ำนี่นะ ห่านได้เอเด้อครับยามมื้อแลงมันก็ขายอยู่ตลาดแลง ประจำตลาดแลงบ้านหัวหน้าเนาะ ตลาดแลงหัวหน้าทุกมื้อครับคันพายุบ่เข้าแล้วบ่เซาดอก
ก็อยู่กัน
พายุก็มาคือเก่าโอ้มาคือเก่า
ตราบใดที่ลูกยังกินนม
เว้ย แม่นลูกหรือแม่นพ่อมันกินนมเพื่อ <laughs> เอามันหมานได้
ครับ
เอาไปเอามาอุดหนุนได้ครับห่านทุเรียน หอมเป็นหอม ป๊าดตอนนี้กุ้งฝอยเราก็ไตงงเงงเลย ใหม่ๆสดๆถ้วยละ20 บาทครับเป็นกุ้ง3ถ้วย50 บาทกุ้งจากแม่น้ำโขง ช่วงนี้มันโตใสเนาะครับกุ้งเนาะ สงสัยน้ำมันขุ่นละโตมันจะเปลี่ยนเป็นสีจังสีนะครับช่วงนี้ฝนมันลงน้ำโขงหลายๆถ้วยละ20 บาท3ถ้วย50 บาทครับ กุ้งสดๆเลย แต่ว่าแอดมินถ้าไปได้กุ้ง เขาเอิ้นว่ากุ้งนอก มันจังบ่ได้เฮ็ดให้มันตุยนะให้มันตุยเองมันครับ เดี๋ยวเรามาชมทั้งพี่ครับอุ้ยบรรยากาศดีครับมื้อนี้บ่ฮ้อนเลย แต่ว่าตลาดน้ำท่วมครับพูนข้างหลังน้ำท่วมไหม <laughs> ร้านแม่หน่อยร้านแม่หน่อย ป่าแม่น้ำโขงครับมื้อนี้ แม่คือบ่ไปเก็บเห็ดปวกมาขายแม่
โอ้ยแม่ก็ข้าแต่ไปปลูกมา
<laughs> จะแม่นมันเดือดเนาะครับช่วง
แต่ว่าพ่อใหญ่นั้นเราว่ามันหลาเลยลาก็จำเป็นแล้วปลูกบ่แล้ว
อ๋อยังปลูกว่าทันแล้วบ่แม่
ย่างเขาก็แล้วไป20 กว่า
โอ้เฮ็ดหลายเนาะ
ยังอยู่13บัด
พุ่นน่ะ
13 14ไร่
ครับ
ยังแต่พื้นลง3,000โบกค่ะ
จะแม่นเพิ่นเฮ็ดหลาย
จังว่าพวกนั้นว่า
ห่านแม่น้อยครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้ของมาบ่ค่อยหลายดอก ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางในนำกัน โอ้โหโพดโพห่านแม่น้อม ย่างเข้าไปเบิ่ง อีด ทางนี้6ตัวร้อย6ตัวร้อยร้านลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ใคร พี่ครับ ออนซอนออนซอนลูกค้าห่านแม่น้อมห่านของป่าปลาแม่น้ำโขง มีหลายอย่างหลายแนวเฮาไปเลาะเบิ่งทางใหม่นำโอ้ยห่านนี่เพิ่นขายหยังซะนี่ โอ้ฮ้านแม่รอน ร้านแม่รอน ฮ้านปลาแม่น้ำโขงครับ ปลาโจกปลาอีกำอีตู ปลา กดก็มีครับกดข้างใหญ่ อีตูปลาเพียปลาอีกำอีตูนี่อยู่ที่โลละ130 บาทปะเดี๋ยวไปย่างทั้งพี่ครับ คนหลายเขาไปสอเพิ่นบ่ได้ โอ้มื้อนี้ห่าน บ่มาหลายห่านเด้อครับห่านข้าวปุ้นอยู่นี่เพิ่นก็บ่มาตอนนี้ฝนตกพี่น้องครับช่วงนี้ <laughs> ฝนตกฝนตกช่วงนี้มันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน่อย ปลาอิหยังนะ ปลาย่อนโอ้ ปลาย่อนน้อย ผักหน้างาหญ้าบ้านเฮาก็กำลังมาหลายเด้อครับช่วงนี้ฝนตกฝนลงมา ผักกระเฉดผักกระแยงนาก็มีโอ้ย
10 บาท
คนหลายทุกห่านเลยครับช่วงนี้
ก็อยู่บ้านนี่แหละส่วนนี้ก็สบาย
แม่ใดอิหยังบ่เนี่ยกบนา กบนาถุงละ100
80
เมื่อนั้นผมไปไต่อยู่ก็มีแต่บักเอฟๆเลย
กบตัวใหญ่ได้ยามนี้เนาะ
แม่นครับของผมได้มาก็โอ้มีแต่แม่ไข่บักใหญ่เลย
ไข่ยาม
กบนาครับถุงละ100 บาท มีกบนามีแมงกุจี ผักกะแยงอันหน้าสมบ่แม่
แม่นมันก็แย่งน่ะ
โอ้มันคือมาไวซะ
โอ้ยมึงเขาเจ้าเด็ดมาดิ
อืม
เครือโด
เขาเจ้าเด็ดเขาเจ้าเอาหากมันสูงมันกระปง
เด่นมึงติหะ
อ๋อ
ของยายแง่น่ะนะยายเหียน
ครับ ผักกะแยงนำไหนาเนาะ หอมแห้งเด้อครับ หลายอยู่เด้อครับแม่มื้อนี้แน่นเบิดซอยทั้งพุ่นก็หลายหลาย คนหลายแต่ว่าเพิ่นก็ย่างเลาะเข้าก่อนบ่จ้ะ <laughs> เพิ่นบ่ทันเมื่อย <laughs> เพิ่นเลาะเข้าก่อน ไปเดี๋ยวเลาะมาทางพี่ครับ อู้ยคนหลายอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ได้หยังน้อบัดนี้ทางนี้ รองเท้าบูท <laughs> ผมก็ไปได้กุ้งอันนี้มามันตุยเบิดแล้วล่ะถือไปถือมา <laughs> ซ้ำสิได้เมื่อ <laughs> อู้คนหลายมื้อนี้ คนเยอะคนเยอะมากเลย บรรยากาศ การค้าการขายตลาดนัดบ้านเฮาครับ คนหลายหลายมื้อนี้ เป็นสีเจือนๆแฉะๆในจักหน่อยคนหลายแต่ว่าเพิ่นก็ย่างไปย่างมาล่ะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะย่างอยู่2 3 4 5ถุง
พอกับเรือปลาไหล
เหลือโลเท่าใดล่ะครับเอื้อยมัน
200
เหลืออยู่200เท่านั้น ราคามันลดมาหลายบ่หาแต่ไปไกลตัวซั่นนะ
แม่น่ะครึ่งโลร้อย
อ่อนๆอ่อนๆเลยครับนะ
แม่นอยู่จ้าใหม่อยู่ได้แม่
แม่นครับยังใหม่อยู่แม่ครับ โลละ200จะแม่นพอซื้อ
เอาที่ละแม่ไปแกงก็เจาะจะ
จะแม่นพอซื้อเด้อครับช่วงนี้ราคามันลดลงมาหลายแล้ว มีฮวกมีทุกอย่าง ไปแอดมินพายางเลาะเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องครับอาจจะบ่ได้จี้ของปานใดนะครับมื้อนี้ อาจจะบ่ค่อยได้เบิ่งของเบิ่งหยังหลายๆแต่ว่าเราเบิ่งบรรยากาศนำกัน บรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮา ตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาครับ มีทุกเช้าวันอาทิตย์เด้อพี่น้องครับเริ่มขายตั้งแต่ตี 4 ตี 5ครับ ไปจนถึง ประมาณ9 โมงเช้า ตลาดก็จะเริ่มเก็บ มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับจะเป็นแมงกุดจีเป็น ปลาแม่น้ำโขง เป็นกบ น้ำไห่น้ำนานี่แหละกบนา หรือว่าจะเป็นปลาส้มตัวใหญ่ๆ ซื้อไก่บ่ไปต้ม
บ้านจ้าไก่บ้านแท้ๆจ้า
ไก่บ้านไก่บ้านแท้ๆเลย อยู่ทางไหนเนาะวันนี้เนาะ เว้าเรื่องโควิด ตัวละ150บ่ครับ
ตัวละ150ลดได้อยู่จ้า
ลดได้อยู่เพิ่นนะ ลดได้เท่าใดเนาะไก่เนี่ยเนาะ
ตัวละ20ค่ะเหลือ130ค่ะ
เอามาตัวนึง <laughs> เอาอีหลีเด้เนี่ย ของเพิ่นบ่ไก่ ของแม่ค้าเองบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
เอามาตัวนึงครับ
ตัวไหนคะ
เอาตัวไหนเอาขาดำๆนี่ มันเหมือนไก่ดำ
130ค่ะ
130 บาทโอ้ บ่ทันได้ต่อเด้อครับเพิ่นลดให้
จักบาทนะ เห็ดเพาะจานละ100เด้อจ้าเห็ดเพาะใหม่ๆค่ะเห็ดเพาะบ้านเฮาค่ะอ่อนแก่ปนกันค่ะบ่ตัวกันค่ะ
ช่วงนี้เนาะครับมันก็มีอ่อนมีแก่รวมๆกัน
แม่น มันบ่อ่อนเบิดคู่ดอกแล้วค่ะช่วงนี้มันอ่อนมัน
นี่เพิ่นเฮ็ดไว้จานละ100ถ้าเป็นกิโลกิโลละ
จานละ100 ล่างแล้วค่ะกิโล 220ค่ะ
220 บาทครับ
ได้ค่ะ อันไปเก็บแน่ไปซื้อเพิ่นแน่ค่ะอยู่แถวคำเจ้าค่ะ
กิโลละ 220 บาท เห็ดเพาะเห็ดเพาะช่วงนี้ เนาะได้ไก่บ้านนี่ล่ะพี่น้องครับมากิน
พ่อย่างไปที่ลม
ขายเบิดแล้วเฮ็ด
ขายได้เห็ดหยังมาครับมื้อนี้
เฮ็ดปวก
อุ้ยเพิ่นคือได้แต่เห็ดปวกผู้เดียวแท้ บางนัดเจ้าหน่วยจักบาทบางนัดหยังคือเป็นตาแนว
หน่วยละ15 บาท
หน่วยละ15เอา2หน่วยติ ซื้อซอยก่อนอ๋อผู้สาวน้อยกินหยังเนาะนั่นแม่นกินหรือแม่นสะนั่น <laughs> เพิ่นได้เห็ดปวกมานำติซั่นบัดนี้
ได้เฮ็ดปวก
แมงจีโนนแมงดาเห็ดปวก มาบ่ทัน มาบ่ทันเห็ดปวกเพิ่นได้มาจักมาหลายอยู่ครับมัน หมานเบิดตลาดมีผู้เดียวนี่ล่ะได้เห็ดปวก30 บาทบ่ครับ
จ้า
เอาได้แนวนักแล้วสิได้อวยไปทางใดบุ <laughs> หน่วยละ15 บาทหน่วยบักใหญ่เลย ผู้สาวหน่อยกิน ไปเดี๋ยวเลาะไปทางพี่ครับ ผลไม้ตามฤดูกาล โลละ130หมอนทองหมอนทองพี่น้องครับโลละ130เงาะโลละ35 3 กิโล100 บาท ผลไม้ตามฤดูกาล เสียงหยังอยู่ไสเนาะ ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนใจมันเห่าดงดงโอ้ เพิ่นเปิดอยู่ทางใดเนาะโอ้พี่ อ๋อฟังเสียงพิณม่วนๆนำกันครับพี่น้องครับ ปัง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 ดังๆคือเถาพอเรา บรรยากาศตลาดโอ้ยได้ยินเสียงพิณแล้ว ม่วนๆนะจังหน่อย ม่วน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 นำกันพี่น้องครับไล่เสืองไล่แห่ ม่วนม่วน ไปเดี๋ยวเรามาทางพี่ครับชมบรรยากาศ บรรยากาศกำลังคึกคักคึกคักเลยครับ แอดมินก็ได้กับเขาแล้วเริ่มรู้สึกว่าเจ้าของ แขนเริ่มชาๆแล้วครับ เอ้าได้หยังแล้วครับมื้อนี้
เสื้อ
ครับเขาจะได้เสียซื้อไก่มาให้เจหมด20 บาทมันตุยไปล่ะ
20 บาทบ่นี่
แม่นครับ
เอาคือได้หลายทีใส่
ห่านแม่น้อมพูน
เอาข้างนอก
แม่นครับห่านปลาโขงพุ่น
ไปเอาอยู่
แล้วยมให้ยมให้โลด <laughs> กุ้งโขงก็หลายหลายเด้อครับช่วงนี้ครับ กุ้งแม่น้ำโขงถ้วยละ20 20 ทุเรียนกำลังมาหลายครับพี่น้องแต่ว่าราคาก็ยังถือว่า มันอยู่ประมาณนี้เนาะครับบ่แม่นว่าราคามันสูงหรอก ผลไม้ตามฤดูกาลเป็นพวกทุเรียนเนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณนี้แหละแถวบ้านเฮาขายกันอยู่130 130 140 บาทครับต่อ1กิโล แอดมินว่าจะไปซื้อเนื้อหมูเนื้อหมูบ่ฮู้ว่าโลเท่าใดตอน เดี๋ยวเลาะมาถามมันก่อน ข้างในนี่เพิ่นจะเป็นพวกเนื้องัวเนื้อหมูเป็นของสดนะครับที่นี่เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตซื้อเนื้อหมูก่อนแป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วครับเนื้อหมู มาเจอกับแม่บ้านโดยบังเอิญมันก็จะซื้อเนื้อหมูคือกัน ตอนนี้เนื้อหมูอยู่ทั้งตลาด โลละ180 บาทครับโดยประมาณ เพลงมาอีกแล้วขออนุญาตปิดกล้องก่อนครับ ช่วงนี้ร้านทุเรียนกำลังระบาด แม่บ้านไปเพิ่มน้ำหนักจักหน่อย359 บาท
ลดให้350
ลดให้350ครับเพิ่นแกะเนื้อไปแล้วเฮาซื้อแบบแกะเนื้อครับถ้าซื้อเป็นกิโลก็โลละ130ช่วงนี้ทุเรียน
อันเดียวนี่กินพอผู้เดียวนี่
เขากินบ่เบิดเด้อ คันปานนั้นกินบ่เบิดดอก
ตู้เย็นมาอีก
ไป โอ้ยลืมถ่าย FC บางหันดีใจหลาย <laughs> พ่อ FC จาก
ของนั่น
FC มาจากนครนายกเนาะบางหันเนาะ เพิ่นนำมาจากคลิปนะครับเพิ่นเขามาเที่ยวตลาดนัดบ้านหัวนาเฮา FC มาจากจังหวัดนครนายก เพิ่นก็มาไกลเนาะมาจากนครนายกเพิ่นสิเลาะไปนอนไปเรื่อยๆ
ต้องเขียนแต่นี่ต้องใช้กระบอกไฟฉายนะครับเก่าว่านะครับ
บ่มีบ่มีเฮ็ดไข่บ่มี เอ้า รถจะจอดไสเนี่ย บรรยากาศยังคึกคักคือเก่าครับช่วงนี้8โมงแล้วบ่นี่8แล้วเนาะ พักผ่อน7โมง26นาทีโอ้ยกำลังคึกคักคือเก่าครับ บรรยากาศคึกคักแต่ว่าแอดมินรู้สึกช้าเมื่อละจักเป็นหยังแนวนะ มีแต่ของหนัก
ถุงพลาสติกร้านค้าของท่านนั่นแหละครับ ช่วยกันให้ตลาดข้างหน้าเฮานะครับปลอดขยะนะครับ
บรรยากาศคึกคักมากๆกว่านี้แต่ว่าพวกเห็ดจะมาบ่ค่อยหลายนะครับมันจะเป็นเห็ดเผาะ เห็ดปวกก็มีอยู่ครับ เห็ดปวกก็มีอยู่ แต่ว่าก็บ่หลายปานใดนะ ไปครับพี่น้องครับเดินทางกลับแล้วครับหมุนต้นไม้ต้นตอกไว้หมองจอดรถผมจอดไว้ โคกๆบังๆหน่อยจังหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้ามาเลาะตลาดนำกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ